แกจะซื้อไปกินหรือแกจะซื้อไปขายเนี่ย
โอ้ยเนี่ยซื้อไปอย่างนี้เนี่ยอีกหลายวันเลยกว่าจะมาบ้านแม่ค้าบ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกล
โอ้โห บ้านอยู่ไกล โอ้โห อันนี้กินใช่ไหม
สแต็กแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
ที่บ้านมีคนเยอะ
แก คนเยอะ โอ้ แกเก็บไว้ให้คนอื่นก็ซื้อบ้างนะเนี่ย โอ้โห ตายแล้วเอาตะกร้า
แล้วแต่มาไม่ทันกินก็เรื่องของเขาใครได้มาก่อนก็ได้กินก่อนแหละ
สดสดใหม่ๆใช่ไหม เนี่ยพี่ไม่เอาถุงลดโลกร้อนแล้วเหรอ แกเอาตะกร้าใส่ไปเนี่ย
ไม่เอาหรอกกลัวแม่ค้าเอาถุงฟรีใส่ให้อีก
แหมแค่ไปคุยจะขยะไป <laughs> เนี่ยเอาไปทำเนียนนะคืนนะตะกร้านะ ตะกร้าบ้านเนี่ยนี่เต็มบ้านกันเลย เอามาคืนซะบ้าง
วันไหนผ่านมาก็จะมาเอามาคืนวันไหนยังไม่ผ่านก็อยู่อย่างนั้นแหละ
10 ใบแล้วมั้ง เอามาคืนบ้างไอ้ลูกค้าคนอื่นก็ใส่บ้างแหม
ค่ะ
มากี่รอบกี่รอบก็หิ้ว
ขอบคุณนะคะสำหรับการอ่านเซ็นวันนี้นะคะแปะโป้ไว้ก่อนเด้อ
เออเปิดบิลแล้วจ่ายค่ะอย่ามาพูดจาแบบนี้ไม่น่ารักไม่น่าฟัง